ดิวแล้วก็เรา แล้วก็เต้ยหรือมึงไม่รู้
เบอร์หนึ่ง
อ๋อ
เบอร์สาม
เรื่อย
เบอร์สาม อะไร
ได้กันเองแล้ว
ได้กันเอง แล้วถ้านัดได้อันนี้จะโอ้ หมดคำจะพูด
นี่
ชอบชอบชอบเหมือนกัน
นี่ก็ได้เบอร์สี่ต่อเลย
คนที่สองอ๋อนั้นจับไปต่อแล้ว
เบอร์แปด
ของฝน
เออ
ฝน ได้พี่นัทให้พี่นัท
มอบมอบมอบ
เออมาให้พี่นัท
เฮ้ยยังไม่ถ่ายรูปมอบเราเลย
อยากเข้าอ่ะค่ะ
อันนี้เอาวิดีโออยู่
อ่ะมาถ่ายได้เลยมาถ่ายอ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
แต่รู้ป่ะใครเป็นให้ใครเป็นคนรับ
เลิศ
น้ำฝนน้ำฝน
คนให้ยืนข้างบนคนรับยืนข้างล่าง
อ่ะมาถ่ายรูปหน่อยจ้าหนึ่งสองสาม
ยิ้มทำไมวะ
ของเราของเราต้องไม่ได้กันไม่ได้กัน
ไม่ได้นะเราไปซื้อเลย ไม่ได้นะ
เบอร์สี่ เบอร์สี่
เออเหมาะอยู่
อ่ะถ่ายรูปรับจ้าหนึ่งสองสาม โอเค
จับต่อ
เออ
ใครจับต่อ
แล้วเราไม่ออกเลย
ได้ ของนก
เปิดเลยเปล่า ได้ของนก
เอ๊ะ เราบอกว่าอยากได้ของนก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ทั้งถุง
มันเริ่มไปแล้ว
จะได้เอง
หนึ่งสองสาม โอเค
ทำไม
ไปซื้อด้วยกันมา
อ๋อ
อ้าวไปด้วยกัน
ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
นกได้ของใคร
ได้เบอร์ห้า
อ้าวได้ของพี่
นี่ไง
ไป ไม่ได้อ่ะ ไม่น่าเกลียดมาก
มันไม่ได้น่าเกลียดแต่มันรู้กันแล้วว่าของอะไร
หนึ่งสองสาม โอเค
โอ้ยน้ำตาไหล
นี่ไง
เราก็เหมาะกับนก
น้องน้องสองคนกับเต้ยได้ได้กัน
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
จับทำไม
ให้ให้ได้จับไง
ได้เบอร์สอง
สิ่งที่ถูกต้องเลยสิ่งที่ถูก
หนึ่ง
เลยนะ
อายัง
โอ้ยพูดคนแรกเลยไม่อยากได้กันเอง
หนึ่งสองสาม โอเค
อ่ามาต่อไป
ไม่ต้องจับแล้วมั้ง
รูปเดิมเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ของ
หนึ่งหนึ่งสองสามโอเค
พิธีเป็นพิธีของใครนะ
ของใครนะ
ตื่นเต้นจังเลยของใครนะ
ทุกคนถ่ายรูปรวมกันหน่อยตอนที่ถือของแล้วอะ เดี๋ยวเอาเต้ยเต้ยขยับไปหน่อย อ่ะลงนกขยับไป โอเคหนึ่งสองสาม
เย้
บูแรงวะเนี่ย
ไม่บูมอ่ะวิดีโอชัดๆโอเคจบนะตัดคลิปจบจ้า บ๊ายบาย